ครับผมเดี๋ยวมาลองวัด กระแสและก็แรงดันของแผงนี้นะครับ แผงที่แตกนี่นะครับ พอดี โดนพายุฤดูร้อนไปเมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้วนะครับ แผงก็เลยตกแล้วก็แตกอย่างนี้นะครับ อย่างที่เห็นนะครับ เดี๋ยวอันดับแรกวัดแรงดันก่อนนะครับ แรงดันอยู่ที่ 31.2 โวลต์นะครับ แรงดัน 31.2 โวลต์ เดี๋ยวมาดูกระแส 5.3 แอมป์นะครับ กระแส 5.3 แอมป์ ก็ถือว่ายังใช้งานได้ อยู่ได้ดีอยู่นะครับ ขาดไป1แถว 5.3 โอเค ตัวนี้ซื้อมาพร้อมกัน 3 แผงนะครับ 2 แผงนี้ใช้กับ submerse เดิม ปั๊มน้ำขึ้นแท้งนี้นะครับ ทั้งวัน เปิดเบรกเกอร์ไว้ตลอดเลยนะครับ ถ้ามีแดดค่อยปั๊ม ถ้าไม่มีแดดก็ให้เขาดับเองนะครับ ส่วนแผงนี้นะครับว่าจะซื้อมาใช้งาน แต่ว่ายังไม่ได้ใช้งานเลย ตกซะก่อนนะครับ ปีนี้ เดี๋ยว ยังไงก็น่าจะได้ไปใช้งานอย่างอื่นอยู่นะครับ นี่เป็นผลผลิตนะครับ มีมะพร้าว มะละกอกล้วยนะครับ โอเค ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ